สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี กกแต้สตูดิโอครับสวัสดีพี่น้องป้องปลายสุขุสุขคนครับพี่น้องครับ กับบรรยากาศเศร้าๆครับพี่น้องครับ หาอยู่หากิน ตามภาษาวิถีอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง ยามบางหนูเก่าครับพี่น้องครับ บรรยากาศ เศร้าๆจะเอามาให้เบิ่งครับว่าหมานบ่ เราจะไปขัว เราจะเอาไปอัน ผัดกะเพราขี้เมา ว่ามันจะมานบ่ เดี๋ยวพาไปรับชม ยามบ่วงหนูตอนเช้าๆครับพี่น้องครับกับบรรยากาศสุดยอดดีๆครับ สุดยอดครับอ่ะไปเบิ่งครับพี่น้องครับบรรยากาศเช้าๆครับพี่น้องครับ มาหายามบ่วงหนูเก่าครับพี่น้องหาอยู่หากิน ตามภาษา อีสานบ้านเฮาคือเก่า นี่ครับมา มาเบิ่งกันครับว่าเฮามันสิมาจักตัว มาก็จะมานํดีครับ ไม่ค่อยมีปานใดครับไม้ไว้ ไม่ค่อยกำ นี่คือเก่าอยู่ อากาศเศร้าๆ สุดยอดครับ ว่าสมานบ่บ่นี่ มาสิกัดพ่อมาครับพี่น้องครับ มาถอย เต็มคาราเบลครับ นี่ เดี๋ยวนะครับพี่น้องครับ เยอะเยอะ ตัวใหญ่นะครับ นี่ครับได้แล้วครับ หมาเกือบพระท่านหมา หมาไวกว่า นี่สุดยอด โป่งใหญ่นะครับอ้วนปักเลย กัดเขามุนวัด มันตะไดโตสุดยอดดีๆ ปกมีจังหน่อย อืม นี่คือเก่าอยู่ครับบวง หนูบริเวณว่าเริ่มหนาว หนาวครับ บวง มาก็จะเป็นยำน้ำดีครับ อาจจะกัดตัวหนูมู ไปเบิ่งครับพี่น้องครับ สุดยอดดี มานไหมมานไหม โอ้ ตัวนี้น่าจะ ผ่านซื้อครับพี่น้อง อาจจะผ่านซื้อครับ เหตุใหม่กัน นะครับ ยามต่อไปครับนะลูกน้องยามก่อนเลย หนูถือ กัดไตเบิด หวานมา โอ้นี่ครับข้านบ่วงครับ อ้าวมาครับพี่น้องครับ โดนนะครับตบไงเลย มาหาพ่อครับมัน ทำหาบ่วงมาพ่อ ครับเออตบไงนะครับพี่น้องครับ มันมีขาด นี่ มาเอฟครับพี่น้องครับ ตัวใหญ่เธอตัวนี้ เชื่อ ตัวใหญ่เลย ฮะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บกันพี่น้องครับนี่ มาทาน ลงน้ำเข้าไปน่าจะโดนนะครับตัวนี้ น่าจะโดนครับน่าจะโดนนี่ น่าจะโดนนี่ นี่ครับ โอ้ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ลูกมัน เดี๋ยวเป็นหมามาเห็นก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวเป็นหมามาเห็นก่อน นี่อาจารย์ไปปล่อยครับชิ้นตัวมัน น่าจะปล่อยนะก็มันหน่อยได้กินก็พอเสียบแล้วครับ ปล่อยยังไงนี่ นี่ครับลักบ่วง เดี๋ยวขออนุญาตเอาก่อนนะครับเนอะ นี่ครับติด ติดบ่วง นี่สีเลยครับ เกือบมาไม่เห็นก่อนที่นี่ ความลุงสีเลยครับพี่น้องนี่ มันอยู่อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น มาขาดหรอก นะเดี๋ยวเอาก่อนพี่น้องครับ โอ้ รูดครับตัวนี้ครับ ข้างทางเป็นแป้นครับพี่น้องครับเมืองค่ะ ติดบ่วงให้น้องบานนี่เนาะ ขาดว่าสิโดนครับพี่น้องครับ ขาดว่าสิโดนครับพี่น้องครับโอ้ตัวนี้อาจจะตายครับ อืม จะลูกลูกลูกมัน นี่นะที่ เรียบร้อยครับ จะติดแต่เมื่อคืนนี่แหละ มุดขึ้น โอ้กำลังมุกแสบซ้ำนี่ เนี่ยให้ทำไมยันมุกชูกิน นี่ครับตายครับตายข้าบวงเลยเดินติด เดินติดตะเวน เดี๋ยวเขาอยากกันไกลตัดหลวกนะครับ เออเย็นๆเท่านั้น ตายครับพี่น้องครับ ขออนุญาตเออ นี่ น่าจะติดตะเวนนะครับพี่น้อง นี่ตายนะครับเนาะอ่ะ ว่ากัน สาม สรุปมันนี่ก็ได้สี่ตัวครับพี่น้องครับ สี่ตัวใหญ่ๆ ใหญ่สองตัวเล็กสองตัวครับ ไม่ใช่เหรอ สู้ครับสู้สู้ สู้ครับสู้สู้ สู้ไว้ คือไม่ใช่หรอ คือนี่ตัวนึงครับ อ่าค้างไว้สองตัวครับ แล้วเห็ดใส่ตู้เย็นไว้อีกสองตัวตัวใหญ่เนาะ เกือบกว่าท่าน เกือบกว่าท่านหมา ตัวกินข้าวนะครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันจะโดดมันจะโดด พิดไว้คนครับมันจะโดด โดดสูงเท่านี้เนี่ย ตัวกินเขาครับพี่น้องครับ ตัวไปที่หมาจะมีอันมึงกันจ้องอยู่นะ ให้เบิ่งกันนะครับ นะครับ ตัวกินข้าวตัวทำลายล้างข้าว มันมีดับครับพี่น้องครับ โอ้สู้สู้ สู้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  มันมีดับครับ พิจเพิ่มขึ้น ตายค่าบ่วง นี่ หักคอ กำลังเป็นวัยรุ่น มุกแสบซ้ำนี่ มาหวานเนาะ นี่ครับ มาเบิ่ง มุกกระแสบขัวกระแสบ ผัดเผ็ดกระแสบ นะ ซ้ำนี่ครับพี่น้องครับนี่เอามาให้เบิ่งวิธีอีสานบ้านเฮา บรรยากาศสุดยอดเกี่ยวข้าวแล้วใส่บวกหนูเบิดเท่านั้นครับ สุดยอดนะ สำหรับคลิปนี้ก็ สำนี้นะครับเดี๋ยวจะไม่เฮ็ดสู้กินมาเนี่ยเดี๋ยวจะไม่เฮ็ดเมนูหนูผัดขี้เมา นะครับเนาะเดี๋ยวให้ เฮ็ด สู้พี่น้องกินสำหรับคลิปนี้ก็ลาพัดจากพี่น้องไปสำนี้นะครับสวัสดีครับจวดคือเก้าพี่น้องจวด กับแขมสายจวดอย่างดี